ประธานรัฐสภาที่เคารพผมนายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับจริงๆในเรื่องที่พูดกันเมื่อกี้นี่ก็เป็นปัญหา ท่านประธานครับที่ท่านประธานเพิ่งพูดว่าท่านประธานไปเปิดที่เราเป็นเจ้าภาพ ด้าน ร่วมของ ไอ พี ยู ร่วมกับ ดับเบิลยู เอช โอ ที่จะตัด จัดสัมมนา เรื่องไอ้ ภาวะฉุกเฉินด้านโรคติดต่อครับซึ่ง ในที่ประชุมนั้นน่ะประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพเราก็ได้รับการยกย่องโดยเฉพาะ เรามีระบบสุขภาพที่ที่ดีนะครับ มีสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วก็มีอาสาสมัครอสมแล้วเราสามารถจะควบคุมโควิด สิบเก้า ได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเรามีการเตรียมกัน ในภาวะฉุกเฉินขึ้นมาอย่างดีซึ่งต่างประเทศก็ให้การยกย่องแล้วในการประชุมครั้งนี้เนี่ย ทุกประเทศเขาก็สรุปแล้วนะครับว่า ไม่มีประเทศใดในโลกที่จะ สามารถป้องกันภาวะโรคติดต่อได้ คนเดียวได้ประเทศเดียว จำเป็นต้องมีการร่วมมือแล้วก็หา cooperation ต่างๆแล้วก็มีการศึกษาร่วมกัน เพื่อแก้ไขปัญหา ภาวะฉุกเฉินไม่ใช่เฉพาะด้านติดโรคนี้ยังมีภาวะ climate change นะครับแล้วก็โรคที่มาจากสัตว์พวกนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะด้านที่สมาชิกได้พูดไปนะครับสิ่งที่ดีๆที่ประเทศไทยเรามีอยู่เขาให้ก็ให้การยอมรับ ก็ซึ่งท่านมี ท่าน คุณหมอ นิวซึ่งนั่งอยู่ข้างบนนี่ก็เป็น ผู้จัดการเรื่องพวกนี้อยู่แล้วที่สรุปรายงานต่างๆซึ่ง ประเทศเราก็ได้ รับการยอมรับนะครับในเรื่องเหล่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ